La ferme, la ferme คำนี้เป็นคำนามเพศหญิงนะคะ ที่แปลว่าฟาร์ม ฟาร์มนี่แหละค่ะ แต่เราก็จะอ่านว่า la ferme, la ferme. Fermer เป็นคำกริยานะคะ ที่แปลว่าปิด Le traiteur, le traiteur ถ้าในความรู้สึกพี่ตี๋อะเหมือนกับเป็นแบบร้านขายข้าวแกงนะคะ แบบซื้อของแล้วซื้อข้าวแล้วเอากลับไปกินที่บ้านนะคะ มีหลายอย่างเป็นร้านขายอาหารนะคะ Le traiteur vend la nourriture นะคะจะสังเกตว่าในรูปประโยคนี้ก็จะมีคำศัพท์นะคะ ที่มีตัว R ควบกล้ำอยู่นะคะ ก็คือคำว่า la nourriture แปลว่าอาหาร ร้าน traiteur traiteur นี่นะคะ ก็คือเป็นร้านที่ขายอาหารอ่ะดูสองคำนี้นะคะคำว่า G R I S gris เสียงตัวเออมันจะเออแล้วก็เออไปด้วยนะคะ gris แปลว่าสีเทานะคะ อีกคำหนึ่งก็คือคำว่า grise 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 อาจจะออกยากหน่อยนะคะ แต่ว่าต้องพยายามฝึกนะคะสองคำนี้นะคะ เป็น adjective adjective คืออะไรอะเนาะมาอีกละอุ้ย adjective ก็คือใครบอกพี่ตี๋ได้บ้าง คือคำขยายนะคะ เป็นคำขยาย จะขยายคำนามก็ได้ หรือจะขยายคำสรรพนามก็ได้ เพื่อให้คำนามหรือคำสรรพนามนั้นมีความชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะอะอย่างคำว่า gris เป็น adjective เพศชาย grise เป็น adjective เพศหญิงนะคะ Il fait gris ก็คือวันนี้มันดูบรรยากาศอึมครึมเนาะเนี่ยค่ะ คือแบบไม่มีแดดบดๆมืดๆนะคะ เหมือนฝนจะตก Il fait gris หรือ La veste est grise, la veste est grise ก็คือเสื้อแจ็คเก็ตนะคะ เสื้อแจ็คเก็ตสีเทาค่ะ La grue มีตัว G R U E นะคะ ที่แปลว่าตัวเสาเครนนะคะ ที่ใช้ในการก่อสร้าง มันจะเป็น รือ แต่ละดูปากนะ ไม่สวยเลยนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ รือ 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 ค่ะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราตัดตัว G ออกนะคะ มันก็จะเป็นคำว่า rue ที่แปลว่าถนนนะคะ rue แต่พอมีตัว G R U E ก็จะว่า rue rue gros gros ที่แปลว่าอ้วนนะคะ มีอยู่สองคำเหมือนกัน ก็คือคำว่า gros กับ grosse gros gros นะคะ gros อันนี้เป็น adjective เพศชายนะคะ ใช้คำว่า gros อ้วนตัวใหญ่ใหญ่นะคะอ้วนค่ะ grosse อันนี้ก็คือเป็น adjective เพศหญิง gras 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 แปลว่าแบบมันอะมันคืออาหารอะที่มีไขมันเยิ้มๆนะคะ gras คำนี้เป็น adjective เพศชาย แต่ถ้าเกิดว่าเป็น grasse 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 อันนี้เป็น adjective เพศหญิงนะคะ และนี่ก็เป็นเพียงตัวอย่างเท่านั้นนะคะ ในการออกเสียงควบกล้ำที่มีตัว R อยู่ในคำศัพท์นั้นๆ